ค้าของเราจริงๆค่ะ ก็คือเซตผลิตภัณฑ์ ที อาร์ มี นั่นเองนะคะ เรียกได้ว่าสร้างความแตกต่างจากท้องตลาดแบบเหนือชั้นมากๆนะคะ และเราไปกันต่อค่ะในช่วงของที่สองก็คือช่วงของ New Leader ค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาฟังการแบ่งปันในหัวข้อธุรกิจนูสกินเทียบกับธุรกิจแฟรนไชส์ทั่วโลกทำไมคุ้มค่ากว่าค่ะ และสุดยอดผู้นำนะคะ ที่จะมาแบ่งปันในเช้าวันนี้ต้องบอกว่าตัวท่านเนี่ยฉายาของท่านเนี่ยคือผู้นำของจริงค่ะ ตัวท่านนะคะ จบตรีโทค่ะ วิศวะคอมพิวเตอร์ลาดกระบัง เข้าสู่ธุรกิจเครือข่ายตั้งแต่อายุ สิบเก้า ปี แต่ไม่เคยพบกับธุรกิจที่เป็นของจริงค่ะ และตัวท่านเองเนี่ยใช้ประสบการณ์ทางชีวิตออกตามหา และได้มาพบกับสุดยอดผู้นำแม่ทัพพ่อทัพของเรานั่นก็คือคุณตินและคุณจิราวัลย์วิชัยดิษฐ์ค่ะ และเรียกเรียกได้ว่าเปลี่ยนแปลงชีวิตท่านอย่างมากมาย ตัวท่านเนี่ยประสบความสำเร็จรวดเร็วมากๆนะคะ ใช้เวลาเพียง สาม เดือนเท่านั้นแต่รายได้หลักแสน และใช้เวลาเพียง สาม ปีเท่านั้น แต่รายได้หลักล้านบาทต่อเดือนค่ะทุกคน อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลข แปด รัวๆเข้ามาในช่องแชทค่ะ เพื่อเป็นการต้อนรับ Presidential Director ห้า ปีนะคะ Presidential Director Platinum สาม ปี และว่าที่ทำเนียบรายได้สะสม หนึ่งร้อย ล้านบาทใหม่เร็วๆนี้อย่างแน่นอนค่ะ กดเลข แปด รัวๆต้อนรับนะคะ คุณโป้งรภสิทธิ์ศศินนท์ประกรณ์ค่ะ สวัสดีค่ะพี่โป้ง
โอเคนะครับผมนะนะขอเลขสี่สี่สี่นะครับให้กับนะครับสุดยอด เอ็ม ซี ในวันนี้ด้วยนะครับนะนะครับวันนี้นะครับผมไม่สามารถเป็นคนที่หล่อสุดในวันนี้ได้เพราะว่าจะหล่อแพ้วิทยากรคนแรกไปนิดหนึ่งนะครับ <laughs> โอเคนะครับก็นะครับเพื่อนๆครับ วันนี้นะครับใครฟังสินค้าที่คุณหนุ่มพูดนะครับแล้วเรารู้สึกว่าสินค้านะครับสุดยอดนะพิมพ์คำว่าสุดยอดมาในห้องแชทได้เลยนะครับนะครับซึ่งในหัวข้อของผมนะครับจะเป็นเรื่องราวของวันนี้นะครับว่าแฟรนไชส์ธุรกิจ อื่นๆที่มีทั้งหมดในโลกนี้นะครับเมื่อเทียบกับธุรกิจนูสกินนั้นมีความแตกต่างขั้นสุดอย่างไรนะครับคำถามก่อนเลยอันดับแรก เราคิดว่าวันนี้ คนเนี่ยนะครับนะครับเวลามีตังเนี่ย นะครับชอบเปิดแฟรนไชส์กัน มากหรือมากๆเราลองพิมพ์มาในห้องแชท เวลามีเงินเนี่ยนะครับแล้วอยากทำธุรกิจอย่างหนึ่งเนี่ยนะครับธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยคืออันหนึ่งที่คนส่วนใหญ่เนี่ยอยากจะเปิดธุรกิจใช่ไหม นะครับคำตอบคือใช่เพราะว่าผมเองเนี่ยไปจัดงานนะครับแล้วล่าสุดเนี่ยผมไปออกออกซุ้มใช่ป่ะนะครับที่เมืองทองธานีนะครับก็มีงานแฟรนไชส์นะครับซึ่งคนมาเดินมาเดินงานเนี่ยนะเยอะมากฉะนั้นเนี่ยคนเนี่ยอยากเปิดธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ยมากๆนะครับดังนั้นวันนี้นะครับหน้าที่ของเราเนี่ยที่เราทำธุรกิจนูสกินเนี่ยนะ เราคงจะต้องรู้ถึงความแตกต่างเพื่อที่จะอธิบายให้คนของเราฟังได้ว่า ธุรกิจแฟรนไชส์เนี่ย ของที่มีในโลกใบนี้นะครับกับธุรกิจนูสกินเนี่ยมันต่างกันยังไงนะครับวันนี้ผมจะสรุป ประเด็นให้เราฟังสามข้อนะแล้วถ้าเราเก็บสามข้อนี้ไปนะแล้วคุณคุยสามข้อนี้แบบแจ๋วๆนะครับคุณจะสามารถเปิดใจและคุยกับผู้คนได้แบบมหาศาลนะครับข้อที่หนึ่งก่อนเลยนะครับใคร ของการลงทุนนะครับการลงทุนนะฮะ นะครับ เราว่าวันนี้เนี่ยธุรกิจแฟรนไชส์ที่จะทำรายได้กลับมาเนี่ยนะฮะเป็นเป็นหลักแสนหลักล้านเนี่ยนะ เราคิดว่าจะต้องลงทุนเนี่ยต่อหนึ่งสาขาเนี่ยเป็นเงินเท่าไหร่ นะครับผมเป็นภาพสรุปให้เราดูเลยนะครับนี่คือแฟรนไชส์ที่คนนิยมเปิดกัน แบบมากที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีโอกาสในการทำกำไรสูงสุด นะครับนี่คือตัวอย่างแฟรนไชส์ที่ผมจะพูดถึงในวันนี้นะครับ เซเว่น อีเลฟเว่น หนึ่งสาขา ลงทุนโดยเฉลี่ย ประมาณสามล้านบาทต่อหนึ่งสาขา นะครับ Family Mart นะครับซึ่งปัจจุบันนะครับแทบจะไม่มีคนนิยมเปิดแล้วเพราะว่ามันสู้อันแรกไม่ได้แล้วนะครับก็ยังลงทุนเนี่ยมหาศาลนั่นคือค่าแฟรนไชส์นะครับนั่นคือค่าแฟรนไชส์นะไม่นับค่าตึกค่าอะไรนะครับจริงแล้วมันลงทุนเท่ากับตัวแรกนะครับหรือแม้กระทั่งลอสันนะครับก็ลงทุนเนี่ยเป็นล้าน นะครับนี่คือตัวอย่างแฟรนไชส์ที่คนนิยมลงทุนกันมากที่สุด นะครับ ทีนี้ในแง่ของการลงทุน เราดูนะครับวันนี้สมมุติเราลงทุนร้านสะดวกซื้อเนี่ย นะครับที่เป็นแฟรนไชส์เนี่ยนะอย่าง เซเว่น อีเลฟเว่น เองเนี่ยเราลงทุนไปสามล้านบาทใช่ไหมนะครับ คือเวลาเราเราลงทุนร้านพวกนี้เนี่ยนะฮะสิ่งที่ คนเนี่ยเขาคาดหวังคือกำไรหรือจุดคุ้มทุนใช่ไหม นะครับแล้วเราเราเปิดไปเนี่ยอย่างอย่างด้านซ้ายเนี่ยที่ผมเอาภาพขึ้นเนี่ยนะครับ เราเปิดไปเนี่ยสามล้านเนี่ย ใช่ไหม ไอ้สามล้านที่เราลงไปเนี่ยนะครับ มันก็ดีกว่าคนคนหนึ่งเอาเงินไปฝากแบงก์ถูกป่ะเพราะไปฝากแบงก์เนี่ยอาจจะไม่สามารถทำกำไรหรือว่าเงินปันผลเดือนละเป็นเป็นหลักหลายหมื่นได้ใช่ไหมครับคนก็เลยเอาสามล้านเนี่ยมาลงทุนกับร้านสะดวกซื้อแบบนี้ถูกไหมครับซึ่งคุณเห็นไหมครับจากภาพด้านซ้ายเนี่ย สมมุติว่าณวันณเดือนนั้นเนี่ยนะครับ ขายได้ ขายได้นะ แล้วหักทุกอย่างแล้วเนี่ยนะฮะหักลบลบกบหนี้ทุกอย่างแล้วเนี่ยนะสมมุติว่าเหลือเหลือกำไรสุทธินะครับกำไรสุทธิเนี่ยสามหมื่น นะสามหมื่นนี่คือกำไรแล้วนะ แต่ประเด็นก็คือมันไม่ใช่กำไรที่แท้จริงถูกป่ะ เพราะถ้าเกิดว่าคุณเอาสามล้านเนี่ย ไปหักกับสามหมื่นที่เป็นกำไรเนี่ยคุณจะพบว่าจริงๆแล้วเนี่ยยังขาดทุนอยู่ถึง สองล้านเก้าแสน เจ็ด หมื่นบาท นะฮะใครเข้าใจพิมพ์เลขหนึ่งในห้องแชทด้วยครับ นั่นแสดงว่า เรากำเงินสามล้านไปใช่ป่ะเปิดสะดวกซื้อแบบในจอนี้ไป คุณจะใช้เวลาอย่างน้อยที่สุด ประมาณ แปดถึงสิบ ปีในการทำเงินสามล้านบาทคืนมา แสดงว่าจุดคุ้มทุนอยู่ที่ประมาณ แปดถึงสิบ ปี นะครับ ใครว่าสุดยอดพิมพ์ว่าสุดยอดในห้องแชทแต่คนก็นิยมเปิดใช่ไหม เพราะอะไรครับเพราะมันมี สิ่งที่เรียกว่า system มันมีระบบที่เขาคาดหวังว่าเขาจะได้รับกำไรกลับคืนนั่นเอง นะฮะนี่คือสิ่งที่เป็นการลงทุนในร้านสะดวกซื้อแบบนี้ นะครับประเด็นก็คือว่าแล้วเราคิดว่าวันนี้นะฮะการลงทุนในธุรกิจนี้ สมมุติว่าฝั่งซ้ายเนี่ยนะครับเป็นการลงทุนในธุรกิจ Nu Skin นะครับถ้าคุณลงทุนในแบบที่เรียกว่าคุ้มที่สุด คุ้มสุดใน Nu Skin เลยนะณชั่วโมงนี้ นะครับ คือการลงทุน ด้วยการเป็นอะไรครับพิมพ์มาในห้องแชท สมมุติว่าเรามาถึงปุ๊บใช่ไหมเราบอกว่าอ่ะเราเป็นคนหนึ่งเลยนะที่เราอาจจะเคยคิดว่าจะเปิดสะดวกซื้อฝั่งซ้ายใช่ป่ะแต่โอเคเราเราไม่พร้อมรับสิบปีตรงนั้นหรือเราไม่อยากเอาเงินทั้งหมดเนี่ย ไปลงเป็นล้าน ถูกไหมครับ เมื่อคุณมาเจอธุรกิจ Nu Skin สิ่งที่เราสามารถลงทุนและเริ่มธุรกิจได้เลยก็คือการเริ่มต้นด้วยการเป็น บี อาร์ Fast Track นะครับ ซึ่ง บี อาร์ Fast Track เนี่ย เรา เราคุณว่าลงทุนต่างกับฝั่งซ้ายกี่เท่า อ่ะ บี อาร์ Fast Track สมมุติเรามองว่ากลมๆใช่ไหมฮะเอากลมๆเลยนะสมมุติประมาณ หนึ่งแสน นะครับเรามองว่าเป็นการลงทุนเลยนะ นะครับ ต่างกับฝั่งซ้ายสามสิบเท่า สามสิบเท่า ประเด็นก็คือ ใครบ้างที่เราทำรายได้หลักแสนบาทเลยในเดือนที่หลังจากเป็น บี อาร์ หรือแม้ทั้งเดือนแรกพิมพ์คำว่าเรามาในห้องแชท หมายถึงว่าเราเริ่มต้น บี อาร์ ไปอ่ะแล้วเดือนต่อมาเนี่ยเราก็สร้างหลักแสน กลับคืนมาเลย อ่าโอ้โหหลายคนมากในห้องแชทนะครับนั่นแสดงว่าวันนี้ เราสามารถที่จะได้กำไรเลยตั้งแต่เดือนแรกของการเปิดกิจการจริงไหมที่เหลือคือกำไรล้วนๆคือคือคุณคืนทุนตั้งแต่มันแรกของการเริ่มกิจการ นี่คือความสุดยอดข้อที่หนึ่งของธุรกิจนี้คืนทุนตั้งแต่วันแรกเลยจริงๆเนี่ยนะผมจะบอกว่าเราคืนทุนตั้งแต่เราเริ่มต้นแล้วเพราะอะไรรู้ป่ะเพราะต่อให้คุณไม่ซื้อสินค้านูสกินเราก็ช้อปปิ้งสินค้าทั่วไปอยู่แล้วใช่ป่ะ ถูกไหมครับ พี่ผู้หญิงถ้าไม่ซื้อสกินแคร์นูสกินคุณช้อปปิ้งที่ไหนคำตอบคือซื้อตามห้างใช่ไหมซื้อตามห้างสรรพสินค้าเคาน์เตอร์แบรนด์ต่างๆก็ไม่เคยได้ตังค์คืนมาแต่อันนี้คือการเริ่มต้นธุรกิจด้วยนะครับนี่คือข้อที่หนึ่งนะครับใครฟังแล้วเข้าใจนะก็พิมพ์เลขหนึ่ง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 ในห้องแชทเลยนะครับฉะนั้นในแง่การลงทุนคุ้มค่าคืนทุนไวขั้นสุด นะครับ ประเด็นที่สอง การที่เราจะเพิ่มรายได้ จากแฟรนไชส์ที่เรามี นะครับการเพิ่มรายได้หมายถึงว่าถ้าวันนี้สมมุติว่าเราเนี่ยเปิดร้านสะดวกซื้อนี้ไป นะแน่นอนว่าคุณลงทุนเท่าไหร่ครับเมื่อกี้ที่ผมเขียน คุณเราลงทุนไปสามล้านใช่ไหม ใช่ไหมครับในสามล้านเนี้ยจะทำกำไรต่อเดือนเนี่ยโดยเฉลี่ยนะชั่วโมงนี้นะ ประมาณ สามถึงห้าหมื่น บาทต่อเดือน นะครับมันจะไม่เกินนี้ เพราะถ้ากำไรมันเกินนี้นานๆเยอะๆมันจะมีร้านเนี้ย ที่ปรารถนาดีแต่ประสงค์ร้ายมาเปิดอยู่ฝั่งตรงข้าม <laughs> นะครับเราเคยเห็นใครเคยเห็นมันอยู่ตรงข้ามมันบ้างครับพิมพ์คำว่าเคย นั่นแสดงว่าตอนหนึ่งสาขาเนี่ยกำไรมันจะถูกแคปเหลือประมาณนี้ อ่าทีนี้ คุณดูการขยายสาขานะ คำถามของผมก็คือว่า ถ้าเราต้องการเพิ่มรายได้เป็นสองเท่า เราจะต้องทำอย่างไร เพื่อนๆลองพิมพ์มาในห้องแชท สมมุติวันนี้ คุณได้อยู่เดือนละสามหมื่นถึงห้าหมื่น เราบอกว่าคุณโป้งแต่ผมอยากจะเพิ่มขึ้นเป็นหกหมื่นถึงแสน ทำยังไง คำตอบง่ายมากครับเราไม่มีทางทำได้ด้วยร้านเดิมใช่ปะ เราก็จะต้องลงทุนเปิดสาขาใหม่ อีกหนึ่งสาขา ซึ่งนั่นก็คือการลงทุนอีก สามล้าน เพื่อจะได้เดือนละ สามถึงห้าหมื่น ถูกปะนี่หกล้านแล้วนะ หกล้านแล้วนะครับ ถูกไหม เพราะคุณไม่สามารถ เปิดแฟรนไชส์ภายใต้แฟรนไชส์ได้การเปิดสาขาจะต้องเปิด ตรง กับ ซี พี เท่านั้น ถูกไหมคุณจะต้องจ่ายสามล้านบาททุกๆการเปิดหนึ่งสาขา แน่นอนว่าถ้าเราอยากจะเปิดเพิ่มสมมุติคุณจะขยายสาขาสองสาขาสามสาขาสี่ทำแบบเดียวกันก็คือทุกสาขาที่เปิดจ่ายสามล้านทุกสาขาที่เปิดจ่ายสามล้านทุกสาขาที่เปิดจ่ายสามล้าน ใช่ไหมครับนี่คือสิ่งที่ เป็นเรื่องปกติมากของธุรกิจแฟรนไชส์ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับสิ่งสำคัญมากก็คือว่า การจะได้รายได้เพิ่ม จะต้องลงทุนเพิ่ม นี่คือข้อจำกัดของแฟรนไชส์ทั่วไปนะครับใครเข้าใจพิมพ์เลขสองสองในห้องแชทด้วยนะครับนะครับ แต่ธุรกิจนี้ การที่คุณเปิดสาขาเพิ่มในธุรกิจนี้คือการขยาย บี อาร์ ถูกไหมเวลาคุณขยาย บี อาร์ ไปในแต่ละช็อปที่เกิดขึ้นของ บี อาร์ เพื่อนๆจะได้รายได้ ห้าเปอร์เซ็นต์ จากยอดขายรวมของแต่ละ บี อาร์ ที่เกิดขึ้นนะครับผมจะเปรียบเทียบเหมือนกับว่าวันนี้เราเปรียบเทียบ หนึ่ง บี อาร์ เท่ากับหนึ่ง เซเว่น เพราะรายได้ หนึ่ง บี อาร์ มันคือรายได้ของการที่คุณเป็นเจ้าของเซเว่นนะครับเพื่อนๆครับสมมุติเราเริ่มต้นเป็น หนึ่ง บี อาร์ ใช่ไหมนี่เราเปิดหน้าร้านแล้วนะอันนี้คือหนึ่งสาขานะการขยายสาขาเพิ่มในธุรกิจนี้ลงทุนอะไรเราลองพิมพ์มาในห้องแชทได้ไหมครับการที่เราการที่เราจะขยายสาขาเพิ่มในธุรกิจนี้เราลงทุนอะไรพิมพ์มาในห้องแชทโอ้โหเก่งมากครับนะครับน้ำลายครับถูกต้องลงทุนน้ำลายคืออะไรมันคือการพูดครับการเปิดสาขาเพิ่มคือการอธิบายคนเพิ่มก็จะเจอคนที่ say yes และ say no เป็นเรื่องธรรมดาแต่สุดท้ายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือสาขาที่เกิดขึ้นเวลาคุณขยายไปในหน้าจอที่ผมเอารูปขึ้นเนี่ยนี่คือ หนึ่งพัน บี อาร์ นะครับหนึ่งเนี่ยทั้งหมดใน บี อาร์ ในหน้าจอเนี้ยคือ หนึ่งพัน สาขาถ้าคุณมีองค์กรธุรกิจ หนึ่งพัน สาขาขึ้นไปคุณจะมีรายได้ขั้นต่ำอยู่ที่ ห้า ล้านบาทต่อเดือนขึ้นไปซึ่งการขยายตัวแต่ละโหนดแต่ละโหนดที่เกิดขึ้นไม่ได้ใช้เงินลงทุนเพิ่มแต่อย่างใดแต่ใช้ความเข้าใจในการอธิบายให้คนเข้าใจและเขาเกิดการเริ่มต้นธุรกิจนี่คือสุดยอดธุรกิจแล้วครับขอเลขสองสองสองรัวๆให้กับข้อที่สองของธุรกิจนูสกินด้วยนะครับวันที่ผมเองโดยส่วนตัวนะมีรายได้หลักพันหลักหมื่นต่อเดือนจนถึงรายได้หลายแสนต่อเดือนจนถึงรายได้มากกว่าเจ็ดหลักต่อเดือนผมไม่ได้มีการลงทุนเพิ่มจากวันแรกเลยแม้แต่บาทเดียวใครว่าสุดยอดพิมพ์เลขสองมาให้ในนูสกินเลยนะครับข้อสองนะและข้อสุดท้ายการขยายแฟรนไชส์ในต่างประเทศ ถ้าวันนี้คุณเปิดแฟรนไชส์สะดวกซื้อทั่วไป จะใช้เวลากี่ปีในการที่คุณจะเริ่มต้นมีแฟรนไชส์นั้นในต่างประเทศครับ เราลองพิมพ์ตอบมาในห้องแชท สมมุติคุณเปิดแฟรนไชส์ทั่วไปเนี่ย จะใช้เวลากี่ปีในการที่เราจะเริ่มต้นไปมีแฟรนไชส์แบบนี้อยู่ในญี่ปุ่น อยู่ในอเมริกา อยู่ในอังกฤษ อยู่ในยุอยู่ในโซนต่างๆของโลก คำตอบคือ ไม่มีวันนั้นครับ ถูกไหม เพราะแฟรนไชส์ต่างๆที่มีทั้งหมดในงานแฟรนไชส์ที่ผมไปเนี่ย แฟรนไชส์ทั้งหมดที่มาออกงานนะ อาณาจักรในการทำคุณต้องเปิดอยู่ในประเทศไทยครับ เพราะอะไร ก็เพราะว่าแม้กระทั่งเจ้าของแฟรนไชส์ก็คือคนไทยไง เขาก็อาณาจักรก็อยู่เท่านี้ ถูกไหม ถูกไหมครับ นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับ วันนี้เนี่ย โอกาสธุรกิจตรงนี้นะครับ นูสกินคือแฟรนไชส์ธุรกิจ ระดับโลก ดังนั้นคุณจะสามารถเปิดสาขา ไปได้ ทั่วโลก อาณาจักรแฟรนไชส์ของเรา จะขยายไปในทั่วโลก โดยที่เราเริ่มต้นสตาร์ทจากเมืองไทย การขยายง่ายในพริบตา คุณซูมคนเจอต่างประเทศปุ๊บ เขาเข้าใจธุรกิจเข้าใจหลักการ sign up เข้ามา เริ่มต้นธุรกิจเข้ามา เกิดเป็นสาขาในต่างประเทศ ใครคิดว่าสุดยอดพิมพ์เลขสามสามในห้องแชทด้วยนะครับ ทั้งหมดเนี่ยผมสรุปเป็นสามประเด็นสำคัญ เพราะว่าถ้าเกิดคุณสามารถอธิบายแบบนี้ได้นะ เพื่อนๆก็จะสามารถอธิบายให้เพื่อนใหม่ฟังได้เช่นเดียวกัน นะครับ ก่อนจบวันนี้นะครับ เคสล่าสุดที่ผมมีโอกาสคุยกับเพื่อนเมื่อวาน ผมก็เล่าแบบเนี้ยเนี่ยเล่าคอนเซปต์เนี้ยบันไดสามขั้นใช่ไหม บี เอ บี อาร์ คือเซเว่นอ่า บี อาร์ ขยายเป็นงี้ปุ๊บปุ๊บปุ๊บนะฮะ เมื่อคุณอธิบายให้เขาเข้าใจได้ว่าการเริ่มธุรกิจนี้ คุ้มค่ายังไงกับการลงทุนยังไง นะครับ คนของเราเห็นภาพธุรกิจ เขาก็เริ่มต้นธุรกิจด้วยการ ใช้สินค้าแล้วก็เป็น บี อาร์ Fast Track นะครับเมื่อวาน นี่ก็คือ บี อาร์ Fast Track คนล่าสุดที่เข้ามาในองค์กรผมในเมื่อวาน นะครับ วันนี้นะครับก็หวังว่าสามข้อนี้นะครับจะทำให้คนแต่ละคนนะครับได้เห็นภาพมากขึ้น และอธิบายธุรกิจเราเปรียบเทียบกับแฟรนไชส์ที่มีทั้งหมดได้นะครับในท้องตลาดได้นะครับ ส่งให้ เอ็ม ซี ต่อเลยครับเชิญครับ
โอ้อยากให้ทุกคนพิมพ์เลขสามเข้ามารัวๆในช่องแชทเลยค่ะ พิมพ์สามสามสามเข้ามานะคะ แทนการขอบคุณคุณโป้งนะคะ ที่ขยายภาพความแตกต่างระหว่างแฟรนไชส์ทั่วไปนะคะ กับสุดยอดนะคะ ต้องเรียกว่า global นะคะ แฟรนไชส์จากธุรกิจนูสกินต้องเรียกได้ว่า ขาดมากๆนะคะและตีแผ่ได้ขาดมากๆก็ทำให้เราเข้าใจมากขึ้นมากขึ้นนะคะ แล้วเชื่อว่าวันนี้นะคะ ใครตั้งใจฟังแล้วก็จดนะคะไปด้วยนะคะ เราจะสามารถออกไปเปรียบเทียบความต่างระหว่างธุรกิจนูสกินกับธุรกิจข้างนอกได้อย่างแน่นอนนะคะเราก็อยากให้ทุกคนนะคะ กดเลขแปดรัวๆเข้ามาในช่องแชทแทนการขอบคุณนะคะ ทั้งสองท่านเลยที่มาแบ่งปันในเช้าวันนี้นะคะ ดังนั้นนะคะ ก่อนจากกันในวันนี้ค่ะ ขออนุญาตฝากประชาสัมพันธ์กับบัตร New Influencer Series นะคะ ของมันต้องมีค่ะ ที่จะช่วยเพิ่มพลังทวีให้กับคุณนะ ดังนั้นใครที่ยังไม่ได้ลงทะเบียน New Influencer Series นะคะ รีบติดต่อกับผู้แนะนำในสายงานได้เลยนะคะ แล้วเรานะคะเจอกันอีกครั้งค่ะสำหรับงาน New Influencer Startup หรืองาน เอ็น ไอ เอส ของเรานะคะ ในรอบที่ผ่านมาต้องบอกว่าพลังเหลือล้นมากๆนะคะ แล้วเรานะคะจะเจอกันอีกครั้งค่ะ ในรอบเดือนหน้านะคะ นั่นก็คือวันเสาร์ที่ สิบเก้า ตุลาคมนะคะ ครั้งนี้นะคะเรากลับมาจัดที่โรงแรมแมนดารินสามย่านค่ะ ดังนั้นพลาดไม่ได้ค่ะ มีทั้งรอบเช้ารอบผู้นำนะคะ เริ่มต้นเวลา แปดนาฬิกาสามสิบนาทีและรอบทั่วไปเริ่มต้นเวลา สิบสองนาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทำคุณสมบัติแล้วไปพบกันนะคะ ทั้งรอบเช้าด้วยกันเลยนะคะทุกคน และนะคะฝากประชาสัมพันธ์ค่ะกับขับ โอ ที จี สี่ห้าห้า นะคะ เดือนนี้นะคะ ยังอยู่ในขั้นตอนทำคุณสมบัติได้ทันนะคะ ทุกคนสำหรับรอบของเดือน แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด นะคะ ดังนั้นใครที่มีเป้าหมายปักหมุดนะคะ มาเข้าขับ โอ ที จี สี่ห้าห้า และสร้าง สิบห้า บี อาร์ Frontline ไปด้วยกันค่ะ และฝากไว้นะคะ แล้วเราจะไปเจอกันนะคะ อีกครั้งสำหรับงาน Success Olympic นะคะ ที่จะเกิดขึ้นในวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคมนี้นะคะ ที่โรงแรมรามาการ์เด้นนะคะ ปักหมุดนะคะ ตั้งเป้าหมาย สิบห้า บี อาร์ Frontline แล้วเดินพรมแดงในงาน Success Olympic นี้ แล้วคิวครบ หก คิวนะคะ รับนะคะ เข็มนะคะ โอ ที จี สิบห้า บี อาร์ Frontline ด้วยกันค่ะทุกคนนะคะ ดังนั้นวันนี้นะคะ อยากให้ทุกคนนะคะ กด แปดแปดแปด ให้กับตัวคุณเองนะคะ กด แปดแปดแปด ต่อเนื่องให้กับคุณโป้งนะคะ แล้วก็คุณหนุ่มนะคะ และนะคะ กด แปดแปดแปด นะคะ ต่อเนื่องเลยให้กับสุดยอดผู้นำของเรา นั่นก็คือคุณตรินและคุณจิรวรรณวิชัยดิษฐ์นะคะ ที่ได้จัดสุดยอดคัดให้เราแบบนี้ในทุกเช้าวันอังคารและวันศุกร์นะคะ ก่อนจากกันค่ะ Join โอ ที จี You can see the future แล้วพบกันใหม่วันศุกร์หน้า สวัสดีค่ะ